อันนี้มาทดสอบ test นะครับผมในส่วนของ Lens Protocol นะที่ผมซื้อมานะ แล้วจะมาดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับผม แน่นอนตอนนี้ผมเป็นเจ้าของเป็น owner ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นชื่อของทีวิสไซซาเบรีย ที่ชื่อเชี่ยอะไรเนี่ย ไม่เป็นไร ชื่อเชี่ยอะไรก็พอได้อยู่ไม่เป็นไรนะ เราไปดูใน Develop Garden นะฮะ ซึ่งคุณสามารถที่จะไปดูในไม่ใช่ บาร์ไง ดูในส่วนของ ฟังก์ชันมันอยู่ไหนอยู่นี่ไง แล้วก็ไป ไล่ดูทีละอันนะฮะ ตัวไหนที่มัน พุทปรินนะครับผม ขอตรวจสอบ ชื่อ ใจว่าน่าจะไม่มีปัญหาเดี๋ยวลองดู ฮะได้แล้วครับผมอยู่โปรไฟล์ของก็คือไอตัวแอดทิวสิตนะครับ เอาเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้ จริงๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะขอดูก่อนโปรไฟล์ได้ไหม เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น เย็นมึงทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร ตลกชีพเองเลย โอเวอร์ก็ไม่ต้องใส่เลนหน้าก็ได้นะสำหรับ อะไรขนาด หน้ากระจกของไว้ แล้วก็ใส่ handle ไปนะครับในส่วนของ สรุปนะครับไม่ได้นะฮะ เว็บไซต์ก็ คือ เรียบร้อย อัปเดตเรียบร้อย อันนี้มัน อ๋อใส่นี่ได้ด้วยเฮ้ยใส่ตัวดีมแรนได้ใส่ได้หลายอย่างอะเนี่ย ticket ก็ใส่ได้ที่ใส่ได้เยอะว่ะ lottery ticket นี่กูได้มาตอนไหนวะเนี่ย <laughs> กูได้มาตอนไหน เออเว้ย เออได้มาตอนไหนวะ เรียบร้อยแล้วก็ได้มาแล้วนะฮะซึ่งเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เหมือนเดิมครับผมแต่เดี๋ยวนะขอดูนะ ผมเข้าใจว่าถ้า set default profile เนี่ยมันก็ พอทั้งหมดนะครับแต่ตัว range นี่น่าจะเปลี่ยนไม่ได้จริงไอตัว add เนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะครับผมบอกมาแล้วนะคือคุณจะมีตาบาปไอ้เชี่ยนี่ตั้งไป แต่ก็โอเคอ่ะผมได้เข้าฟุตปรินท์ได้ก็จะโอเคอยู่นะครับผม ก็ไปติดอะไรที่มันเป็น Solana ก็อย่าไปติดตามแม่งนะฮะ ว่าไปนั่นว่า ขอดูหน่อย รู้สึกว่า คุณฮอแกจะ ทำไหมนี่ อันนี้เรียบร้อยนะเคลียร์นะครับผมสบายไหม เจอแล้วนี่ไง follow ไว้ก่อน follow ไว้ก่อนพ่อหนุ่ม เดี๋ยวจะเสียตังค์ในอนาคตต้องรีบ follow ประเด็นก็คือว่า เราหาคนมีชื่อเสียงให้เร็วที่สุด แล้วก็ไป follow เขานะฮะ เหมือนกับพี่แกก็จะ follow แค่3คนเองนะ follow ไว้ follow ไว้อะไรที่ follow ได้ follow ไว้ฮะ follow ไว้ เพราะเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะ follow แล้วเสียเงินหรือเปล่านะครับผมนี่แหละอันนี้แหละเป็นปัญหานะถ้า follow แล้วเสียเงิน คือถ้าเป็นทีมงานอาเว่ทำมาผมค่อนข้างรู้สึกใจชื้นพอสมควรในระดับหนึ่งเลยนะครับผม มา retest ให้ดูนะครับว่าใช้ได้จริงนะฮะไม่จริงขอกระดองก็แกะนะครับ ที่อ๋อไม่ใช่ ญาติต้องปิดไอตัว manage ของผม งงเงี้ยสับสนอีก ยัง ไม่เรียบร้อย ยังไม่เคลียร์ connect ออกโอ้ยพวก พระเจ้าไปทำมาเริ่มงงตัว เตอร์ตัวไหน พุ่งตรงนะ ทำเองยังงงเองแล้วตอนนี้ พยายามเข้าไป add ทุกอย่างนะครับเท่าที่ add ได้เข้าไปให้หมดนะเพราะว่าเดี๋ยวได้ไม่มีปัญหา แต่มันมีอะไรให้ทำแบบอันนั้น ไปซะไปจอยให้เรียบร้อย เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ได้แล้วมา คือเราไม่แน่ใจนะผมว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะแต่ที่แน่นอนที่สุดไอ stack เนี่ยเก็บแม่งให้เยอะๆไว้ก่อนนะครับผม อ๋อ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนได้เลยเหรอ ได้เนี่ย ปั๊บ follow ได้นะครับ ขึ้น set up ให้เกิด ก็จะว่าเปลี่ยน follow นะเอ้ย เปลี่ยนได้ เนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้เป็นโอ๊กเหรอ ของกูเสื่อมเลย โอเคประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใคร ที่ได้ก็ลองมาดูได้ ยาอะไรขนาดนั้น ยังไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นว่า อยากให้ลองใช้ทุกตัวนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม ตัวเลยนะครับ โอเคครับจากนั้นเสร็จปุ๊บเรื่องที่จะพูดถึงก็เนี่ยฮะเราพูดถึงเรื่อง Lens Protocol ไปนานถึง10นาทีเลยแล้วเนี่ยโคตรนานเลย อันนี้เป็นอันนึงนะครับที่น่าสนใจนะครับผมก็คือตัว NFT นะครับผมของตัว Curry Brand นะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไรวะมันคืออะไรมันทำอะไรได้บ้างนะครับผม จริงๆแล้วผมมองนะครับผมว่านี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยนะฮะเกมข้างหน้าจะมีรูปแบบที่เกิดขึ้นซึ่งคุณสามารถที่จะ connect wallet ได้นะครับผมผ่านทาง ทางที่ผมส่งไปเนี่ยแหละนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าเขาชูตได้นะครับผม3 point นะ3แต้มได้นะครับผมก็จะคูณ7ไปนะครับผม3แต้มได้เท่าไหร่ก็คูณ7ไปนะนั่นหมายความว่าสิทธิ์ที่คุณจะได้รับนะครับผมที่ฟรี Curry Brand ฟรีฟรีฟรี ฟรีฟรีฟรี ก็จะมีนะครับผมแล้วก็ จากนั้นก็คิดว่าน่าจะ พอสมควรนะฮะ วิธีการง่ายๆนะครับผมคุณสามารถที่จะกดเข้าไปในคำเชิญชวนของผมนะครับผมซึ่งคุณจะมีโอกาสในการที่ได้แบบ list ไม่ทันกันได้รับ whitelist นะครับผมและก็ คุณสามารถที่จะมาใส่ครับมากดตรง acceptance นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาข้างบนสุดนะมากดเอา OG นะผมซึ่งยังทันอยู่นะตอนนี้ยังทันอยู่นะ ต้องขอบคุณคุณ tako ด้วยนะครับผมที่คุณ tako ได้ส่งข้อความ ในแชทของเช้านี้นะครับผมต้องขอบคุณทางข้อความเช้านี้ด้วยนะเราเอา ต้องยกเครดิตทั้งหมดให้คุณ tako นะครับผมกับเช้านี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ ก่อนอื่นนะครับผม ก็กดชวนนะฮะลิงก์ชวนลิงก์ชวนอยู่ไหนฟ้า ปะคำหาลิงก์ชวนไม่ เช่างแม่งเลยให้ตัวไหนชวนก็ได้นะครับผม reference อ้างอิงตอนนี้ก็ได้ เอา maximum แล้วนี่หว่า อันไหนวะที่ ก็น่าจะเป็นเพราะว่า maximum แล้วล่ะ member ใช่แล้วล่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราจะชวนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลไปนะฮะ แต่ว่าชวน เฮ้ยเด็ก อยู่นี่ว่า ลองดูลองไม่แน่ว่าใช้ได้ไหมนะฮะ ว่าน่าจะ GM มัน ก็ลองดูครับผมถ้ากดเข้ามาได้ก็กดเข้ามานะครับผมเพื่อที่จะเอามา connect wallet นะฮะซึ่งมันฟรีนะเว้ยมันฟรีนะ ฟรี ครับผม ประมาณนั้น นึงนะ จะฟรีแต่เราก็ต้อง มอง ถ่ายของเรา ก็จะกลายเป็นว่าพลาดนะครับเราพลาดปุ๊บแล้วก็ โอเค เรียบร้อย เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิข้างบน จะไปเคเพื่ออะไรดี นี่ไงเรียบร้อยแล้ว reserve ได้แล้วนะครับซึ่งเนี่ยแหละพอถึงเวลานะครับก็จะเขาจะบอกให้เราทั้งหมดนะฮะก็คือคุณวิธีการรับบาสเกตบอล MF3 นะการกดสำรองไม่รับประกันว่าบาสเกตบอล MF3 เฉพาะคนแรกเท่านั้นที่จะจอง NFT สำเร็จนะครับผมยกกระเป๋าของคุณ ช็อต ได้9รูปนะครับนั่นหมายความว่าคุณยอมรับเงื่อนไขแล้วก็จองนะใครที่ก็ตามที่กดจองนะครับผมสามารถรับ NFT ฟรี1ชั่วโมงหลังเกมในส่วนด้านล่างที่เกิดขึ้นนะ ก็คือเอาง่ายๆนะครับผมเกมที่เกิดขึ้นนะมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ประมาณ7โมงประมาณนะ7โมงนะครับผม7โมงเช้า ซึ่งก็ นะผมว่าไม่น่าจะยากจนเกินครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมป้อมนะครับจากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับผม โอเคจ้ะอ้อยกันเลยตัวเองอ้อยกันเลยตัวเอง ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ7โมงนั่นแหละครับถูกแล้ว อย่าเลย7โมงครับผมก็ประมาณ7โมงครึ่งประมาณนี้ นะ